สวัสดีจ้า สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะแม่ ไปเจออีกคลิปหนึ่งเอาอีกสักดอกนะ ทุกคนนะ เอ้ย อีหมอย แหมเป็นไงบ่นอยากได้เสื้อเป็นไง โอ้โห เป็นไง อีเหลี่ยมยื่นเงินให้ทันทีเป็นไง พูดแกมขอไง แกมขอ โอ้ยแม่อยากได้สีนี้นะ สีนี้งามงามอีหมอย พอเงินถึงมือแหมเลียเลียเก่งนะมึง เลียเก่ง พอเงินเข้า พออีเหลี่ยมให้เงิน โอ้โห มึง เป็นไง หอมซ้ายหอมขวาทุกคน <laughs> อีพวกเหี้ยนี่แม่งนะ นะทุกคนเป็นไงพอเงินได้ พอได้เงินเท่านั้นแหละ โอ้โห เลีย มึงไม่เลียกีบกีบกี่มาเลยวะ อีหมอยฮะ มึงไม่เลียกีบเกียมาเลยฮะ โอ้โห หอมซ้ายหอมขวาได้เงิน1,000นะ นั่งนั่งนานนั่งเลียนาน สงสัยเลียตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ ยังไม่ได้ใช่ไหมโอ้โห เป็นไง อีเหลี่ยม กระจอกว่ะอีหมอยได้1,000มันยังดีใจขนาดนี้ ถ้ามึงให้มันไปหมื่นนะโอ้โห มันเลียเล็บขบมึงเลยล่ะ กูจะบอกให้นะ อย่าปากดีให้มากนะอีเหลี่ยมนะ มึงอย่าปากดีนะ มึงอย่าลืมนะ มึงยังอยู่เมืองไทยนะ เวลาเดินเดินน่ะ ระวังจะโดนส้นตีนนะ โอ้ยอีคุณนายกำมะลอโถยเป็นไง ได้เศษเงินอีหมอย เป็นไงได้เศษเงิน วันนี้หมอยดื่มเบียร์นะคะ ทุกคน เป็นไงคะ หมอยชนแก้ว โอ้ยลูกสาว โถยอี นี่เรียกอะไร อีคุณนาย อีคุณนายเหลี่ยมนะ อีของปลอมทั้งตัวนะโถยรวยตายห่าละมึงอะฮะ ฟักนะฟักนี่คิดนานไหม คิดนานไหมให้เนี่ยฮะ โอ้โห ให้1,000กระจอกว่ะฮะ มาตั้งไกลนะ มาตั้งไกลมาจากเมืองนอก มาเดินเล่นเนี่ยนะ โอ้โห อีเหลี่ยมนะ เป็นไงเลียกันเลียกันหน้าดูทุกคน เลียกันหน้าดู อุ้ยขาวงุ้นขาวงี้ อีควายนะ เป็นไงอีโคบอกว่าไงผัวเขาอะไอ้เป๋อะขาวเป็นหยวกเหรอแต่ขาวเป็นหยวก <laughs> อ่ะอีกนี่เขาชมกันนะเขาแข่งกันชมทุกคนเขาแข่งกันแข่งกันชม อีหมอยได้ไป1,000อีหมอยดีใจแทบตาย โอ้ยชมลูกอย่างง้นลูกอย่างนี้นะชงคนชนแก้วนะ เป็นไงวะ ตกลงผลมันเป็นยังไงวะฮะ เห็นพูดมาว่า ได้บทเรียนเป็นความรู้นะ จะได้รู้กฎหมายเหรอโดนไปกี่ดอกล่ะ วาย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 เป็นไงฮะโดนไปกี่ดอกฮะ นะ หน้าฉาก ถ่ายคลิปนี่โอ้โหละลื่นนะ หลังฉากนี่นะ คิดกันหัวปุดเลยจะทำกันยังไงนะกรอมนเลยนะมึงนะ หลังเสื้อเขาก็มีบอกมึงเข้าใจไหมว่าคืออะไร กูไม่บอกกูรู้นะ เป็นไง ออกแพร่กระจายทั่วโลกเลยนะ ส่วน มึงสามตัวนี้แม่งนะผีให้จับมาเจอกันนะตอแหลทั้งสามตัวเลยนะตอแหลกันนะแข่งกันโอ้ยรวยตายห่านะส่วนเป็นไงอีเหลี่ยมชมอีคกโอ้ยสวยเนี่ยใครไม่ว่าสวยค่อยชมสวยเหรอ เหรอโอ้โห นะมึงก็ประเภทเดียวกันน่ะมันอยู่ด้วยกันได้มันเลยคบด้วยกันได้นะมึงก็มีอยู่แค่ 3-4 ตัวแหละนะชมกันซะนะแดกเบียร์โชว์โอ้โหเป็นไงไม่สนใครแล้วมึงได้ทัวร์ลงแน่อีเหลี่ยมนะอีเหลี่ยมหน้าแบนนะนะอีหน้าเหลี่ยมนะโอ้โหติดขนตามึงไม่เอาขนหมอยมึงมาติดข้างบนหน้ามั้งวะฮะ ฮะโถอีคุณนายคุณนายตายห่าแหละนะคุณนายก็จอมปลอมมามึงอะจอมปลอมแม้กระทั่งการนะการซื้อของการกูไม่ได้ดูถูกนะว่าของว่ามันราคาเท่าไหร่แต่กูดูถูกที่มึงพูดคุยว่ามึงรวยไงอีเหี้ยนะ แดกลีโอคุณนายก็มาคุณนายมาบินมาทางไกลแดกลีโอนะมันต้องแดกหรูกว่านี้นะไม่ใช่มาแดกอาหาร food court โอ้โห นะเดี๋ยวเงินไม่พอเหรอมาอ้วมาพักร้อน 3-4 อาทิตย์นะต้องไปเที่ยวที่อื่นนี่ใช่ไหมโอ้โหแต่งตัวอีก๊อปปี้นะอีก๊อปปี้อยากจะมีของแพงนะแต่ซื้อของโอ้โหกระมิดกระแมนะเป็นไงอีโคบอกว่าไงเดี๋ยวพี่เขากลับเขามีเป็นพันล้านมี FC มาถามว่าเขารวยจริงเหรออีโคบอกว่าไงโอ้เขารวยเขามีเป็นพันล้านเนี่ยเดี๋ยวเขากลับให้1,000กูรู้ว่ามึงพูดแขวะนะ แต่มึงไม่ต้องพูดแขวะหรอกเขารู้สันดานมึงนะอีเหลี่ยมถ้ามึงคิดว่ามึงคบกับมันมานานแล้ว มึงคงสำมึงจะต้องสำเนียกแล้วว่าคนเฮียที่ไหนเอาแม่มาด่าฮะและอีหมอยมณีแตดแงดฮะมึงบอกว่าไง อีเขานั่งกัน3ตัวเขาชนแก้วกันนะอีโคกเป็นคนถ่ายอี2ตัวเขาดื่มเบียร์นะอีหมอยก็ชมโอ้ยคางคกเป็นลูกที่แม่รักนะเนี่ยแต่ก่อนน่ะนางอ่ะ อีข้างๆเนี่ยตัวจ่อยตัวจ่อยผอมไม่ใช่อย่างนี้อีเขาบอกว่าไงเนี่ย ไอ้บางคุคีบอกว่า ถ้าเจอสาวๆหุ่นแบบนี้มันก็ไม่เอา ก็ผู้ชายเขาไม่เอามันแล้วมีแต่มึงเอาไงไอ้บักคุคีนะก็มึงกับมันน่ะมันสมกันดีไงนะ เนี่ยโอ้โหไอ้ส้นตีนนั่งกินปูทุกคนนั่งกินปูมึงแดกให้มันช้าๆหน่อยนะไอ้เป๋ไอ้บักบานมึงแดกช้าๆใครจะแย่งมึงแดกฮะเมื่อวานเนี่ยเล็งเลยใช่ไหมเล็งจนน้ำลายไหล ใช่ไหมแขกอยู่นะเก็บอาการนะอีคกต้องขยักปูไว้ให้มันแดกวันนี้นี่ไงนะเพราะเมื่อวานนี่เก็บกดทุกคนเก็บกดไม่ได้แดกนะเก็บเอาไว้2ตัวไว้ผัวสุดที่รักมันแดกเนี่ยวันนี้ได้แดกสมใจแดกอย่างมุมมามนะมึงจะรีบไปหาพ่อมึงเหรอแดกช้าๆก็ได้กูเห็นแล้วกูจะอ้วกแตกสงสารกูมั่งสงสารพวกกูมั่งที่ต้องจอบมึงนะไอ้ส้นตีนนะโอ้โหสองไม้สองมือมึงไม่ยกส้นตีนมึงขึ้นมาจับช่วยบีกระดองปูมึงวะส้นตีนมึงไอ้เป๋ยกแม่งมาเลย10มือนะทั้งมือ2อันทั้งส้นตีนมึงตีนมึงด้วยยกมาช่วยบีกระดองปูแม่เลียมันทุกนิ้วไอ้โสโครกไอ้สกปรกนะไอ้ส้นตีนนะสร้างภาพนะมึงอะจริงๆมึงไม่ต้องไปก็ได้เวลาไปเดินผู้หญิงจะช้อปปิ้งอะมึงจะไปทำเหี้ยอะไรมึงก็นั่งอยู่ในรถเด็ทีเวลาอีเหลี่ยมกับอีคงไปซื้อของทำไมมึงนั่งอยู่ในรถได้ทีเวลาเนี้ยไปเดิน <laughs> เผื่อมีเผื่ออะไรฮะเผื่อจะได้สักชิ้น2ชิ้นแต่ทำไมคะมาเจออีเหลี่ยมอีเหลี่ยมเป็นคนที่ไง อีคุณนายกำมะลอไงนะมันไม่ซื้ออะไรให้มึงสั่งแอะวาย วาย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 ฟักเงินตัวเองช้อปปิ้ง คำนวณซะเวลาอีเหลี่ยมมันกลับไปอ่ะคำนวณซะฟักเนื้อไปเยอะไหมฮะไอ้บักคุกคีนะดีไม่ดีอีโคกโดนส้นตีนอ่ะถ้าอีหมวยกลับลาไปแล้วอ่ะอีโคกโดนส้นตีนนะฟักเนื้อไปหลายนะคุณนายกำมะลอไหนจะใช้รถนะโอ้โห รวยเหี้ยอะไร รวยมันต้องมีรถแล้วไม่ใช่มานั่งโหเบียดกันนะมึงดมไปได้ไงวะฮะอีเหลี่ยมฮะมึงก็ประเภทอะไร ประเภทเดียวกันไงนั่งดมกลิ่นกันได้โสโครกเหมือนกัน ถูกไหมฮะทุกคนโอ้นั่งเบียดอยู่ในรถรถก็คันนิดเดียวนะแล้วไซฝรั่งก็ตัวเบ้อเร่อโอ้โหอีเหลี่ยมก็พอๆกันน่ะอีโคกกับอีเหลี่ยมพอๆกันน่ะหน้าพอๆกันเขาเรียกว่าผีหน้ากระลงหัวให้แม่งมาเจอกันไงนะเขาเรียกอะไรคนประเภทเดียวกันมันอยู่ด้วยกันได้นะ แล้วเป็นไงคะอีหมอยโอ้โหเลียใหญ่เลยได้เงิน1,000โอ้ยมือไม้สั่นลูกสาวลูกสาวโอ้ยไอ้นั่นก็ดีนะโอ้โหยาย หีโกน มึงอะมึงอย่าตอแหลให้มากนะตอแหลให้น้อยๆนะตอแหลให้น้อยๆหน่อยเป็นไง เจ้าหน้าที่ไปนี่หน้าจ่อยเลยใช่ไหมนะถึงขั้นต้องโทรตามเลยใช่ไหม ใช่ไหมอีหมอยมันนี่แตดแงดบาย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 นะทุกคนนะให้แม่งโดนอย่างเงี้ยแหละให้มันสำนึกเป็นไงไม่กล้าปากหมาวายเป็นไงโดนหมายหัวไงวะฮะอีโคกโอ้โห สะใจเว้ยนะทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ